2 นาทีที่เหลือของอาจารย์ปู่เนี่ย อาจารย์ปู่ที่ผมให้แสดงความคิดเห็นอย่างไรกับห้องนี้บ้างครับ
ก็การพูดธรรมการคุยธรรมนะเป็นเรื่องดีทั้งนั้นเนี่ยเนาะ เป็นเรื่องที่ แต่เพียงแต่ว่าถ้าควบคุมดีเนี่ย ก็จะทำให้ห้องเนี่ยเจริญแล้วก็ได้ธรรมะ เป็นที่ ประทับใจของทุกๆคนเนาะ โดยเฉพาะคนใหม่เข้ามาเนี่ยก็ต้องรักษาหน่อยทนุถนอมเหมือนเด็กอ่อนเนาะ เหมือน ผู้มาใหม่เนาะ พยายามถกเถียงกันให้น้อยนะ เพราะว่าการถกเถียงเนี่ยจะทำให้ คนที่ดีๆเกิดความรำคาญเนาะ แต่ว่าคนเก่าก็ทนได้แต่ไม่อย่าไปทนเลยเนาะ ขอให้จัดระเบียบซะหน่อยก็ดีนะ เพราะว่าจะได้ มีกุศลมากขึ้น ก็คือเผยแผ่ได้มากขึ้นใช่ไหม เนี่ยตรงนี้เนาะ
ครับ ก็ที่ให้ชื่อว่าห้องเถียงธรรมเนี่ย ในความเป็นจริงก็ไม่ได้ให้มาถกให้มาเถียงให้มาทะเลาะกันหรอก แต่มีข้อสงสัยเนี่ยเรามาเถียงเรามาถกได้ผิดถูกตรงไหนก็ว่าการถกกันให้มีมารยาทให้มีเวทีให้มีกรรมการ แต่ไม่ได้ถกไม่ได้เถียงกันโดยที่ตามอำเภอน้ำใจของตนเอง มีหลักมีการในการเถียงในการถาม เป็นแบบนั้นมากกว่าครับ มีกติกามีมารยาท
ก็นี่ไงก็บอกอยู่แล้วเถียงให้ถูกทำแต่ว่าถ้าเถียงไม่ถูกทำมันก็กลายเป็น
ครับ
ก็เรียกว่าคนพาล
ทะเลาะวิวาทครับผ่านอย่างนั้นไม่เอา
ครับร่วมตรงเถียงนี้นิด นะ
เชิญ
ในอภิธรรมเนี่ยก็มีปรวาทีกับสกวาทีเหมือนกับจะถามกับตอบสู้กันนะ คำถามเนี่ยจะสร้างปัญญาแล้วก็คำตอบก็จะตัดความสงสัย ในอภิธรรมนี่ค่อนข้างจะเหมือน ถามเรือตอบรถอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะว่า ปัญญามันกว้าง ในชั้นอภิธรรมเนี่ยปรวาทีสกวาที นะฮะอย่างจริงๆอะผมต้องตั้งใจจะเถียงอาจารย์ปู่ ว่าดาวซันโวเนี่ยโสดามี3ขั้นนะต้องเถียงให้มันยิ่งยิ่งขึ้นไป โสดาก็ยังมี7ชาติ3ชาติชาติเดียวมันต้อง สกรีนได้นะ เพราะว่าระดับอาจารย์ปู่นี่โอ้โหแข็งขนาดนี้จิตสมาธิแข็ง แล้วก็รู้ว่าควรข่มใครควร ตามใคร มันก็เป็นธรรมนะธรรมนี่ต้องข่มคนที่สมควรข่มนะฮะ ไม่ใช่จะมาเล่น ตลอดมันก็กลายเป็นห้อง การเมืองไปดีเบต นะฮะดีเบตนี่ไม่ใช่ศาสนาพุทธนะ ดีเบตนี่เหมือนกับปริพาชกอะ นักบวชนอกศาสนาจะมา ท้าพระพุทธเจ้าท้าทายพระเจ้าก็ข่ม สลด นะฮะเพราะ คนนอกศาสนาเนี่ยฟังธรรมแล้วก็จะไม่เข้าใจ คอตก นะฮะ พระเจ้าก็จะทำแบบนี้ ข่ม ก็
ก็ไม่ได้ถือว่าข่มหรอกเนาะ แต่เพียงแต่ว่าพุทธะเนี่ย ถ้าเรานำเอาธรรมของท่านมากล่าวเนี่ย ก็คือกล่าวไปตามธรรมตากล่าวให้เป็นประโยชน์ ประโยชน์ตนประโยชน์ท่านนะ ประกอบด้วยกาลเทศะใช่ไหม เนี่ยตรงนี้มันเอาความจริงมาพูดเนี่ย ยังไงคนที่แถไปแถมามันก็ไม่รอดหรอกนะ เพราะว่ามันคุยนอกเรื่องไง คุยนอกเรื่องเรา ก็ตกเข้ามาในเรื่องใช่ไหม <laughs>
ใช่ใช่ อย่างฌานสี่เมื่อกี้เนี่ยอย่างเงี้ยมัน ถ้าตามพระสูตรเนี่ยพระเจ้ายังเข้าเรียง วันจะตรัสรู้เนี่ยปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌานนะ ระดับพระพุทธเจ้านะระดับพระโพธิสัตว์ พอเรียงเสร็จแล้วท่านก็ออกมาพิจารณา นิโรธแจ้ง ญาณต่างๆก็ไม่บรรลุ ต้องน้อมโน้มน้อมโน้มเนี่ยคือสมถะและวิปัสสนา ไปหาอาสวะขยญาณจังหวะบรรลุเนี่ยมัน ต้องละเอียดจริงๆอ่ะนะฮะต้องช่วยกัน โอ้ยผมเจอทีมอาจารย์ปู่อย่างเงี้ยเข้าขากัน เป็นปีเนี่ยกว่าจะเข้าขากัน ปีแรกๆมาก็ไม่รู้เตะมั่วเหมือนกันนะผมอ่ะ
เพราะว่าการทำฌานเนี่ยเราก็พูดตามพุทธองค์กล่าวเนาะ
เดี๋ยวนี้เขา ใช่
ทีนี้เบื้องต้นเนี่ยคนถามเนี่ยยังไม่ได้นะ แล้วจะถามไปเพื่อ ทีนี้ถ้าคน
ก็ ถามมาเกวน
ปฏิ <laughs> ถ้าคนปฏิบัติแล้วเขาจะรู้นะ จากชั้นหนึ่งเนี่ยปรื๊ดไปชั้นสี่ได้เลยใช่ไหม แล้วก็ออกมาแล้วก็ปรื๊ดไปนู่นเลยไปชั้นแปดชั้นเก้านู่นใช่ไหมแล้วจะไปพูดทำไมก็คนถามยังไม่ได้เริ่มปฏิบัตินะ ถ้าเริ่มปฏิบัติแล้วนี่จะได้คุยกันรู้เรื่อง เพราะว่าถ้าพูดไปก็คุยกันไม่รู้เรื่องหรอก เราก็พูดเฉพาะส่วนที่เขายังไม่รู้ให้เขารู้แค่นั้นเองเนาะ บางทีเราไปสอน มันต้องสอนด้วยชั้นไหนใช่ไหม ไปสอนชั้น <laughs> ใช่ไหมไปสอนชั้นตีตัว มันคุยกันไม่รู้เรื่องเรามันทะเลาะกันเปล่าๆเนี่ย เพราะเขาไม่รู้จะไปพูดทำไม <laughs> มันต้องถามว่าคุณรู้ถึงไหนแล้วล่ะ ใช่ไหมคุณอยู่ชั้นไหนอ่ะ
รู้สึกพระพุทธเจ้า จะงอแขนเข้านะแล้วเหยียดแขนออกเนี่ยแล้วก็ ขึ้นไปชั้นพรหมเลยไปปราบพรหมมิจฉา นะฮะแล้วโมคคัลลานะอะไรก็ตามไป นะฮะ นั่นก็ แล้วก็ไม่ต้องเรียงแล้ว คู่แขนเข้าเหยียดแขนออกก็วาบขึ้นไปเลยไปปราบพรหมเลย
อืม
แต่
นั้นเปรียบ
ผมก็ไม่ศึกษานะ
เทียบ
ผมก็ไม่ศึกษาพวก ปราบโน่นปราบนี่ผมเอาสติปัฏฐานเรียง ตอนนี้เริ่มเรียงญาณ16เนี่ยมันผมกำลังมันเลย จิตตุปบาทเนี่ยผมกำลังชัดมากเลย จิตขณะ
อันนั้นเขาเรียกว่าเขาปรับไปปราบทิฏฐิพรหม คือพรหมเนี่ยเขาแบบความละเอียด
นั่นแหละ คือถ้าไม่พูดนี่ลืมเหมือนกันแต่ผมไม่ได้ศึกษาไง คือ
อ่า
เทวดา ถึง31ภูมิเนี่ยผมไม่ได้ศึกษาแต่ปรากฏว่าไปมุนจิตุกรรมยตายานเนี่ยโอ้โหตั้งแต่นรกขึ้นมาเลย สี่วัฏฏะเลยต้องแยกวัฏฏะสังสารวัฏสเพสังขาราเนี่ยแยกเป็นสี่ขุมเลย ทั้งนรกสัตว์เดรัจฉานแล้วก็ขึ้นเทวดาขึ้นมาอีก ทั้งหมดสี่วัฏฏะเนี่ยต้องดู